สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายครับผม บ่าย 2 กว่าๆ มาสวนครับ มาตัดหญ้าคะน้า ตัดหญ้าคะน้า บัดนี้ ไปได้ต้นยางนามาพร้อมครับ ได้ยางนามาปลูก ว่าจะปลูกตรงนี้แหละครับ แซมต้นหมากครับผม ต้นหมาก บรรยากาศครึ้มครับ ตัดหญ้ามาก็แล้วครับนี่ ได้นี่มาพร้อม เชื้อเห็ดครับ ซื้อเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็เห็ดไอ้ละโงกครับ เห็ดละโงก ขวดละ 100 ครับ ขวดละ 100 เอามาหดใส่ต้นยางครับ ต้นยางนา ต้นยางนาที่มันใหญ่นะครับ เอามาหดใส่มันครับ ต้องผสมน้ำประมาณ ขวดลิโพหนึ่งกะ ขวดเอ็ม 150 หนึ่งกะ ใส่น้ำประมาณถังหนึ่งครับ หดครับ อันนี้ยางนาครับ ไปซื้อมาครับ ตัวละ 20 บาท ตัวละ 20 บาท ก็เขาบอกว่าท่านการสิปลูก ให้ต้นมันสูงประมาณ 30 เซนครับ คันต้นน้อยหลายมันก็บ่ดี มันจะสู้หญ้าบ่ได้ครับ แล้วต้นสูงๆ ประมาณ 30-40 เซนครับนี่ ครับ ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกเลย 2-3 มื้อ 5-6 มื้อ 6 มื้อละมั้ง บ่ตกละ น้ำก็พอมีอยู่ อยู่สวนนะ น้ำ พวกพุ่นก็ตัดหญ้ากันครับ เป็นคะน้ากัน พวกลุงก็จะปลูกต้นยางนานะครับ ต้นยางนานี่มันเกิดเร็ว มันเกิดง่ายครับ ใหญ่เร็ว แล้วก็เห็ดครับ เห็ดมันสิออกกับต้นยางนานี่ เห็ดมันมักครับ ยางนาปลูกไว้ไส เห็ดมันก็สิขึ้น เห็ดมันก็มักขึ้นตามไอ้โคนต้นยางนานะครับ เขาปลูกตามไร่ครับยางนาปลูกตามไร่ตาม สวน ตามไร่นาคันนาก็ได้ครับ เป็นไม้ปลูกง่าย ใหญ่เร็วสูง ต้นหนึ่งอ่ะคันต้นใหญ่ๆนี่เฮ็ดบ้านได้เป็นหลังเลยครับ ยางนา เฮ็ดเรือนได้เป็นหลังหมดเลย คันต้นใหญ่อีหลีอะ ก็สิมีต้นยางนาที่ว่าเขานิยมปลูกไม้ป่า ยางนาประดู่ ต้นประดู่ครับต้นประดู่ก็ปลูกดีกันได้กันครับ แล้วก็ต้นพะยูง แต่ว่าดินจั่งซี้ปลูกพะยูงบ่ดีหรอกครับ พะยูงมันบ่ค่อยมักน้ำปานใด มันมักเกิดในที่ สูงๆที่ บ่ค่อยมีน้ำครับ มันเกิดบ่มีน้ำหลายๆมันสิได้แต่ต้นมันสิบ่ได้แก่นแก่นมันสิบ่งามพะยูง ต้องเกิดที่ บ่ค่อยมีน้ำแห้งแล้งแหน่ สิได้ต้นงามนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ตัดด้วยกันครับ อันนี้ปลูกแล้วครับเดี๋ยวมาแซม อันนี้ก็ยางนาครับผมยางนา อันนี้ต้น มะนาวครับ มะนาวปลูกไว้ประมาณ6ต้นครับ6ต้น อันนี้ต้นมะกรูดครับนี่ครับ ใบมันใหม่อันเป็นอย่างบ่ฮู้กัน ใบไม้ โอ้นี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยน้ำว้าครับ ไกลๆพุ่น อยู่ฝั่งนั้นก็ เลยกล้วยต้นกล้วยไปก็เป็น คลองน้ำครับผมคลองน้ำ คลองน้ำ สาธารณะ คลองน้ำเก่าแก่เขา อากาศดีอยู่ครับ ฝนก็บ่ตกดอกว่าคือสิบ่ตกดอก ส่ง ครึมๆจังซี่แหละครับ